สวัสดีตอนเช้าค่ะ จากโรงแรมเบบีชจอมเทียนพัทยาค่ะ วันนี้วันกักตัววันสุดท้ายแล้วนะคะ คือวันกักตัววันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตื่นเช้านะคะ ขึ้นมารับ แสงแดดอุ่นๆนะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆนะคะ เอ่อ ฟังเสียงนกเสียงกา เตรียมโบยบินออกหากินนะคะ เอ่อ ชมวิวทะเล รับลมทะเลนะคะ ฟังเสียงเรือจากทะเลในตอนเช้านะคะ อืม บรรยากาศดีนะคะ อันเนี้ยจาก จาก เอ่อ ระเบียงของห้องพักนี่นะคะ ของที่พักโรงแรมเบบีชนะคะ ที่จอมเทียนที่พัทยา นะคะ หลายท่านบอกว่า เออ กักตัวอยู่ สิบสี่ วัน สิบห้า วันเนี่ย ทำไรบ้างอะ ทำยังไงวันเวลาถึงจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วในแต่ละวันนะคะ มาดูกันนะคะ ดิฉันยกตัวอย่างดิฉันเองนะคะ ที่ดิฉันทำอะไรบ้าง ก่อนจะมาก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วค่ะ ว่าเราจะ เราจะได้มากักตัวที่ เอ่อ โรงแรมนะคะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วเป็นยังไงช่วงที่อยู่เนี่ย ทำอะไรบ้าง มีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ปิดแอร์ เพราะว่าปิดแต่ละเปิด ประตูเปิดหน้าต่างรับลมนะคะ จากนั้นก็เปิด เอ่อ เปิดฟังเสียงสวดมนต์นะคะ เนี่ย อย่างเช่นดิฉันมี <laughs> มี มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เนี่ย จะเป็นเสียงสวดมนต์ เปิดฟังเสียงเริ่มตั้งแต่ เอ่อ เนี่ย เริ่มตั้งแต่เสียง สวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็สวดมนต์ เอ่อ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตในตอนเช้านะคะ ในการเริ่มวันใหม่ สวด เอ่อ อิติปิโสร้อยแปด พระคาถาชินบัญชร ทุกอย่างนะคะ หลายหลายอย่างที่ฉันเอา เอาโหลดมารวมกันไว้ แล้วก็เปิดฟังนะคะ จาก จากโทรศัพท์เครื่องนี้ เปิดทั้งวันนะคะ เปิดเสียงทั้งวัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นั่งฟัง ก็ให้เป็นเสียงนะคะ ก็ ก็มีเสียงตลอด จนกระทั่งดิฉันเข้านอนนะคะ ปิดเสียงสวดมนต์นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เออ บางคนถามว่าเปิดเสียงทั้งวันทำไงอ่ะ ไม่ดูทีวี ไม่ดูอะไรอย่างอื่นเหรอ ดิฉันเป็นคนไม่ชอบดูทีวีค่ะ ตั้งแต่มาอยู่นี่กักตัวอยู่นี่ เปิดทีวีดูแค่ครั้งเดียว นะคะ เปิดทีวีดูแค่ครั้งเดียว แล้วก็ถ้าดิฉันอยากดู เอ่อ วิดีโอดู YouTube ดิฉันก็ดูไปค่ะ เสียง เอ่อ เสียงสวดมนต์ก็ เปิดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ คือเปิดเพื่อเพื่อเพื่อให้เราได้ยินบ้างหรือเปิดให้ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่นะนะคะ ได้ฟังด้วยก็มาอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนี่คือความเชื่อของดิฉันนะคะคือความเชื่อของดิฉันเมื่อตอนมาก่อนจะนอนก็ต้องเอ่อทุกคืนน่ะนะคะก็ต้องไหว้อย่างน้อยก็ สวดมนต์นิดหน่อยนะคะอรหังสัมมาอะไรเนี้ยแผ่เมตตาให้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะช่วยอนุญาตให้เราได้มาเอ่อมากักตัวมาหลับมานอนอยู่ที่นี่ขอให้เรามีความสุขในการอยู่ที่นี่นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเปิดเสียงสวดมนต์แล้วก็ ถ้ายังไม่สว่างนะคะก็คือ นอนนิ่งๆนะคะในที่นอนนั่นแหละนอนนิ่งๆหลับตาเหมือนกับฟังเสียงสวดมนต์ไปด้วยหรือแผ่เมตตาในใจไปด้วยหรือภาวนาในใจไปด้วยฝึกการหายใจเข้าหายใจออกในขณะที่เรานอนนั่นแหละค่ะก็เป็นการทำสมาธิอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าเริ่มนะคะหลังจากนั้นเสร็จก็ออกกำลังกายบนที่นอนนะคะ ออกกำลังกายในท่าที่ทำที่ที่นอนได้เช่นกำกำเนี้ย กำแล้วกับนิ้วเท้าด้วยนะคะก็ทำเหมือนกันอันนี้ก็การเป็นการฝึกทำที่ทำให้หัวใจเราแข็งแรงนะคะ ก็ทำ นับสิบนับยี่สิบก็ทำไปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำท่าอื่นที่มันทำบนเตียงได้แหละเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีเสื่อไม่มีอะไรสำหรับใช้ออกกำลังกายนะคะก็ทำบนที่นอนแหละค่ะที่นอนก็ไม่ได้ยุบไม่ได้นุ่มชนิดว่ายุบลงไปนะคะทำเสร็จจากที่นอนเสร็จก็ ออกมา ถ่ายรูปพระอาทิตย์กำลังขึ้น
สวัสดีตอนเช้าของวันกักตัววันที่
ถ่ายวิดีโอนะคะวิว
สิบสี่ นะคะ วันนี้วันที
พระอาทิต่ย์ขึ้นนะคะ
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพัน
วิวตรงเนี้ยถ่ายไปจนกระทั่งถึงโน่นวิวทะเลค่ะถ่ายนี่คือ ภาพในตอนเช้าภาพแรกเลยเนี่ยคือภาพพระอาทิตย์ขึ้นนะคะแล้วก็ภาพวิวพระอาทิตย์ขึ้นวิวข้างนอกจนถึงวิวทะเลนี่คือภาพทุกวันนะคะที่ดิฉันทำทุกเช้านะคะตั้งแต่มากักตัวอยู่ที่นี่ <laughs> นะคะ ทุกเช้าเป็นคนเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะตื่นเช้ามาถ่ายรูปถ่ายรับแสงแดดอุ่นๆแสงเบาๆนะคะในยามเช้า นะคะหลังจากนั้นก็ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายท่าต่างๆที่เราทำนะคะเราทำอะไรบ้างก็ออกไปค่ะก็ทำอยู่ระเบียงนี่แหละค่ะเพื่อให้เราได้ เอ่อเราจะได้รับแสงแดดด้วยรับวิตามินดีในตอนเช้านะคะก็ทำค่ะทำประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีหรืออะไรแล้วแต่นะคะเราก็ทำไป นี่คือ กิจวัตรในตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆนะคะหลังจากออกกำลังกายแล้วทำอะไรล่ะเหลือเวลาอีกตั้งเยอะนะคะหลังจากนั้นออกกำลังกายเสร็จแล้วคะก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละค่ะหรือบางวันก็เนี่ย เอาเก้าอี้มาวางตรงเนี้ยนะคะเอาเก้าอี้มาวางแล้วก็นั่งอาบแดดต่อ หันหลังบ้างหันหน้าบ้างนะคะก็ ก็นั่งรับวิตามินดีเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าช่วงไม่เกินเก้าโมงเช้าเนี่ย จะได้วิตามินดีจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยก็ทำไปหลังจากนั้นนะคะเดินไปเดินมาผ่อนคลายเดินไปที่ประตู ไปเปิดเอาอาหารเช้านะคะมาส่งแล้วนะคะส่งอาหารเช้าแล้ว เปิดเอาอาหารเช้ามาวางเสร็จแล้วพอเริ่มสบายตัวผ่อนคลายนิดหน่อยก็อาบน้ำค่ะ อาบน้ำสบายๆนะคะที่ อาบน้ำเสร็จก็ทานอาหารเช้าค่ะ ทานอาหารเช้านะคะหลังจากอาหารเช้าแล้วทำอะไรอ่ะเหลืออีกตั้งนานกว่าจะค่ำกว่าจะได้นอนอีกนะคะ หลังจากอาหารเช้าแล้วก็ <laughs> ทำนั่นโน่นนี่ นั่นโน่นนี่นี่หมายถึงคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปฟรีสไตล์นะคะ ส่วนตัวดิฉันนะคะหลังอาหารเช้าแล้วนะคะ ดิฉันก็ เอ่อ อยู่กับโทรศัพท์นี่แหละค่ะ อยู่กับโทรศัพท์ก็แชทไลน์กับเพื่อนบ้างกับครอบครัวบ้าง เอ่อ เล่น Facebook บ้าง ดู YouTube ดูวิดีโอ ดูเอ่อ เพจต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อ เนี่ยผลพวงของการว่างมากนะคะนั่งอยู่เฉยๆปกติดิฉันไม่เคยดูนะคะเพจที่ ไลฟ์สดขายของอะไรเงี้ยไม่เคยดูแต่พอมาอยู่นี่นะคะเหมือนเหมือนเอ่อ มีอะไรโดนบันดาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบไปเจอเพจหนึ่งนะคะ ที่ขายของนะคะ ก็ก็ซื้อนะคะแล้วก็เจออีกเพจหนึ่งวันต่อมา เอ่อขายอาหารทะเลแห้งเออดีเห็นอันนั้นก็อยากกินเห็นอันนี้ก็อยากกินสั่งเลยค่ะ สั่งเลยค่ะของคงมาถึงวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ละค่ะออกไปก็คงได้กินพอดีนะคะ เออ นะคะก็อยู่อยู่กับโทรศัพท์อยู่ประมาณเนี้ย นะคะเมื่อยก็ลุกขึ้นมาเดินถึงอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงจะส่งก่อนเที่ยงนิดหน่อยนะคะจะส่งก่อนเที่ยงนิดหน่อยอาหารเที่ยงมาวางที่หน้าห้องอีกละ ถึงเวลากินเที่ยงแล้วค่ะเปิดประตู เอาอาหารเที่ยงเข้ามากล่องอาหารเข้ามานะคะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายวิดีโอค่ะอาหารนะคะ <laughs> ตามสไตล์คนชอบถ่ายรูปทุกช็อตนะคะ หลังจากนั้นก็ทานอาหารเที่ยง หลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วทำอะไร บ่ายแล้วค่ะตอนนี้ เริ่มเป็นช่วงบ่ายแล้วทำอะไรบ้าง ก็ เดินวนเวียนอยู่ในห้อง เปิดประตูออกมาที่ระเบียง ชม วิวชมแดดนะคะสัมผัสแสงแดดอันแรงกล้าในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ ก็ สุดท้ายก็จบที่เตียงอีกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเอนทันทีไม่ได้ไปนอนทันทีนะคะก็คือเอ่อนั่งเก้าอี้นิดหน่อยนะคะนั่งเก้าอี้นิดหน่อย แล้วก็กลับไปที่เตียง ก็ กลับไปที่โทรศัพท์อีกเหมือนเดิมนะคะ กลับไปที่โทรศัพท์ก็ดูนั่นดูนี่วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะผลพวงของการมีเวลาว่างเยอะ นะคะ มีผลพลอยได้คือ ดิฉันทำ เอ่อเรียนรู้นะคะจาก ใน YouTube นั่นแหละค่ะมีอาจารย์หลายท่านที่สอนที่ทำคลิปวิดีโอสอนลงไปใน YouTube มันนะคะ ก็ การตัดต่อ การตัดต่อวิดีโอเพื่อทำเป็นคลิปนะคะยังก็เรียนรู้ในตรงนั้นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีความรู้เลยนะคะแล้วก็ไม่เคยอยากศึกษาเลยไม่อยากทำไม่เคยคิดเลยค่ะไม่เคยคิดเลยแต่พอว่างไปก็เออลองลองดูซิเห็นวิดีโอเขาทำเนี่ยเราก็มีรูปมีวิดีโอเยอะที่เราไปเที่ยวไปอะไรมาเนี่ยลองทำดูเออพอเริ่มเรียน เริ่มสนุกแล้วค่ะเริ่มสนุกแล้ว อ่าเรียนการตัดต่อเรียนการใส่ตัวหนังสือเข้าไปหรือสอดแทรกอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียนการ ทำปก ทำปกที่เราจะเอาเป็นปกของคลิปวิดีโอเรานี่นะคะเนี่ยคือสิ่งที่ฉัน เรียนได้นะคะในช่วงกักตัวนี้แล้วก็มีผลพลอยได้ติดตามมาก็คือมีคลิปวิดีโอหลายคลิปนะคะที่ที่ที่ดิฉันทำสำเร็จในช่วงที่กักตัวอยู่นี่นะคะแล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง <laughs> มียูมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะชื่อช่องรัตตีชโตรนค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะรัตตี R A T E E เอ่อ Strohl คือ S T R O E H L นะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษ <laughs> คือคือช่อง YouTube นะคะเนี่ย ผลของการกักตัวนะคะ คือผลพลอยได้ที่ดิฉันได้ แล้วก็อีกอันนึงมีเพจ ส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนะคะ โดยทำคลิปแล้วก็เอาไปลง YouTube ด้วย ลงเพจส่วนตัวด้วยนะคะ เพจ ชื่อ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 เพจนะคะ ชื่อที่ตั้งก็มาคิดได้อยู่ตรงนี้ละค่ะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์คุณรตีนะคะ เป็นภาษาไทย ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ นะคะ อันนี้คือผลพลอยได้ที่ดิฉันได้นะคะ เนี่ยกิจวัตรก็จะอยู่ก็จะอยู่แบบเนี้ย นะคะ ก็ทำทำอันเนี้ย แต่ถ้าเริ่มเบื่ออันไหนก็เปลี่ยนอริยบถนะคะ เปลี่ยนอริยบถ เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ถ้าใครเป็น คนที่สมาธิสั้น ความสนใจสั้นนี่นะคะ ก็เปลี่ยนเรื่อยๆ เดินไประเบียงบ้าง เดินไปห้องน้ำบ้าง เดินไปหน้าโต๊ะเครื่องแป้งบ้าง อย่างเงี้ย นะคะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จนกระทั่งค่ำ ก็ทานอาหารค่ำค่ะ ทานอาหารค่ำทานที่ไหนคะ เนี่ย ดิฉันนั่งเก้าอี้นี่แหละค่ะ เก้าอี้ตัวเดิมนี่ค่ะ มีเก้าอี้ตัวเดียวนะคะ ในห้องเนี้ยนะคะ ก็ เอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้นะคะ เก้าอี้มาตั้งตรงนี้ เพราะว่าค่ำเนี่ยไม่มีแดดแล้วค่ะ ที่ระเบียงไม่มีแดดแล้ว พระอาทิตย์ตกด้านโน้นนะคะ ดิฉันอยู่ฝั่งห้องที่พระอาทิตย์ขึ้น นะคะ เอ่อ ทานอาหารค่ำ นะคะ นั่งทานตรงเนี้ย นะคะ นั่งทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เอากล่องอาหารมา มานั่งทานอาหารค่ำ ชมวิวรับลมเย็นๆ สบายๆนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ พอช่วงสักบ่ายๆนะคะ สักบ่ายสามกว่าหรือบ่ายสี่เนี่ย ดิฉันปิดแอร์แล้วค่ะ ปิดแอร์แล้ว เพราะว่าถ้าเปิดแอร์ในช่วงเที่ยงอะนะคะ ก็ ก็ปิดแล้วค่ะ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่มาเนี่ย ปิดแอร์ แล้วก็เปิดประตู เปิดหน้าต่างรับลมอีกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนในตอนเช้าๆเนี่ยนะคะ เปิดรับลม แต่แล้วก็นั่งทานอาหารค่ำอยู่นี่แหละค่ะ ทานอาหารค่ำเสร็จก็ นั่งอยู่นี่อีกละค่ะ นั่ง รับลมเย็นๆมาจากทะเลลมทะเลพัดขึ้นมาลมเย็นๆนะคะ ผ่อนคลาย นั่งทำสมาธิสั้นๆอย่างเงี้ยก็ทำไปนะคะ ก็ เนี่ยอยู่ใกล้ๆนะคะด้านล่างเลยนะคะใกล้ๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยด้านล่างหลังคาเขียวๆแถวๆเนี้ยนะคะ มีมีเพลงตอนค่ำเนี่ยทุกวันประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะเริ่มละ ดนตรีสดนะคะเป็นดนตรีสดร้องสด ทุกวันค่ะ ถ้านั่งอยู่นี่ทานอาหารไป ก็ถ้าถึงทุ่มหนึ่งก็คือได้ยินเพลงแล้วค่ะ ดนตรีสดเล่นละโอ้โห นั่งฟังเข้าไป นะคะนั่งฟังเพลงไป อ่านนั่นโน่นนี่ในโทรศัพท์ไปอ่านข่าวอ่านอะไรไปนะคะ ก็ ผ่านไปแล้วค่ะ ประมาณสัก สองทุ่มหรืออะไรก็เข้าในห้องแล้วค่ะ เข้าในห้องก็ปิดประตูปิดม่าน นะคะ เอ่อล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอาบน้ำเตรียมตัว กลับสู่ที่สิ่งสถิตเดิมคือเตียงนะคะคือเตียง สถานที่ที่มีความสุขที่สุดล่ะค่ะตรงนั้นไม่รู้จะไปที่ไหนเหมือนเดิมกิจกรรมเดิมนะคะอยู่กับโทรศัพท์ นะคะ อาจจะมีคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัว หรือ ดู ดู วิดีโอดู Facebook ดู YouTube อะไรเหล่านี้ค่ะ จนกระทั่งถึง เวลานอนหรือง่วงก็นอนค่ะ ง่วงก็นอนก็ปิดเสียงสวดมนต์นะคะปิดเสียงสวดมนต์ปิดไฟ แล้วก็ นอนก่อนนอนก็ สวดมนต์ สั้นๆนะคะอรหังสัมมานี่แหละค่ะแล้วก็แผ่เมตตานะคะ คือ ส่วนตัวของใครนะคะความเชื่อของใครก็ทำเอานะคะแล้วก็นอนฉันตื่นขึ้นมาเนี่ยสดชื่นทุกวันนะคะตั้งแต่มากักตัวอยู่ที่นี่เป็นคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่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 งัวเงียไม่ไม่ไม่ซึมนะคะก็คือตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นพร้อมที่จะรับวันใหม่สิ่งดีๆในวันใหม่นะคะคิดบวกนะคะเป็นคนคิดบวกแล้วคุณจะมีความสุข ขอให้โชคดีนะคะยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวเดินทางมา กักตัวนะคะที่ประเทศไทยคนที่มากักตัวของรัฐนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะเดินทางปลอดภัย อยู่กักตัวอย่างมีความสุขนะคะ อาหารดีกินดีอยู่ดีนอนหลับดีพอแล้วค่ะชีวิตนี้นะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ